สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง Pinn Yum Sunday นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาโชว์นี่เลย วันนี้นะคะเราก็จะมาปั้นทรายกันนะคะ ก็คืออันนี้เราใส่ในถ้วยขนม ก็คือกระปุกขนมนะ โอเคนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มี Pop It มาด้วย ช่วงนี้ไม่ได้ไปทะเลเพราะโควิดนะคะ ไม่ได้ไปทะเลเพราะว่าโควิด 19 โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ใช้ทรายนะคะ ที่จริงเราก็ไปทะเลได้ แต่ว่าเราที่จังหวัดของเราไม่มีทะเลนะคะ อันนี้นะคะก็คือทรายนะคะ สีอะไรก็ได้ แล้วก็ Pop It วงกลมหรือรูปอะไรก็ได้ เราเตรียมเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็อันเล็กอันนี้ แล้วก็ Pop It รูปไอติมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุ้ย เราจะมาเริ่มอันเล็กกันเลยนะคะ ก็คือเราเอาทรายออกมานะคะ เดี๋ยวเอา Pop It ออกก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราก็เปิดทรายเลย โอ้ย ที่จริงไม่ต้องเทออกมาก็ได้นะ ก็ใส่เข้าไปในรูแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใส่ให้เต็มรูก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยหน่อยนะว่าทำไมเราถึงมีอาอาแบบนี้นะคะ ก็คือว่าอาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือพูดแบบนี้แหละ ก็เราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันชอบพูดอย่างนี้อ่ะ ใครคิดว่าเราเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะ เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะ ใครเป็นเหมือนเราก็คอมเมนต์มาด้วย แต่ที่จริงส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนเป็นนะ โอเคนะคะ เราก็ใส่ได้เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย อันนี้มันเบี้ยว โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทรายออกกันนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมา กับด้านมันนะคะ หนึ่งสองสาม โอ้ย แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดได้ด้วย นี่ ชื่อ เอาชื่อ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ pop it กัน แต่ว่าวันนี้อ่ะขอทำเป็น pop it วงกลมก่อนนะ เพราะว่ารูปไอติมมันจะทำยากของเรา เพราะว่ามันเยอะ ใส่ให้เต็ม pop it เลยนะ แบบนี้เลย ใส่ให้เต็มให้ทั่วเลยนะคะ ใครเคยทำกันบ้างที่ทะเลส่วนมากจะมีที่ทะเลนะ โอเค เห็นคนอังกฤษเขาทำกันแล้ว ว่ามันน่าจะ เล่นสนุกแต่ลองทำดูมันก็ไม่ฟินเลย แต่ว่าใครจะไปลองทำก็ลองทำได้นะ ใครที่ยังไม่เคยทำอ่ะ โอ้ย คลิปนี้มาดูกันเยอะๆนะ ดูกันเยอะๆนะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนก็ทำระหว่างตอนที่ดูคลิปก็ได้เหมือนตอน เอ้ยไม่ เอ้ย เรายังไม่ได้ลงคลิปนี้ลืม โอเคนะคะ ก็สามารถทำตอนนี้ก็ได้นะ ทำระหว่างดูคลิปก็ได้นะ โอ้ย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ จะให้เวลาอีกแค่ 3 วิในการติดตามช่องของเรานะคะ โอเคนับเลย 3 2 1 หมดเวลา โอเคทุกคนก็ต้องติดตามกันแล้วนะ โอเคไหม โอเคนะ โอ้ยหิวนมจังเลย แต่ก็ไม่ค่อยหิวหรอก ทุกคนชอบกินนมอะไรกันบ้าง พอหิวนมก็อยากบอกเลย <laughs> ใครชอบนมอะไรกันบ้าง คอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้นะ หรือว่าคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะ ถ้ามันคอมเมนต์ไม่ได้ก็คลิปอื่นก็ได้นะ อุ้ย เสียงอะไร อ๋อ นึกว่าเสียงอะไร มันจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยทำไมถึง pop it มันทำยากขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย ก็เราพยายามมานานกันแล้วนะ ฉันพยายามมานานเพื่อที่จะทำคลิปให้ถึงพันหรือถึงแสนหรือถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าคลิปแบบยาวๆนานๆก็ไม่ค่อยได้ทำชอบทำคลิปสั้นๆใน TikTok ค่ะ เอ้ย โอเคนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เข้าไปดูเลย เพราะว่าเราเพิ่ง โหลดคลิปมานะคะ เพิ่งโหลดคลิปไปหนึ่งคลิปที่เป็นเรื่องราวเลโก้ 19 วินะคะ โอเคนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นการทดลองเหลือเสียงหนึ่งไม่ใช่การทดลองหรอก เดี๋ยวเราจะลงคลิปการทดลองให้นะ จาก NMM เอ้ยไม่ใช่ NMM คืออะไร พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกินอ่ะ ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลต โอเคนะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะ ใครเพิ่งเข้ามาในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ เอื้อ ใส่ยากอ่ะ แล้วมันใช้เวลานานด้วยกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เราก็จะถ่ายภาพด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็มารอกันก่อนนะคะ ทุกคนก็รอกันก่อนนะ แต่ทุกคนก็ใช้เป็นรูปอะไรก็ได้นะ รูปวงกลมเหมือนเราก็ได้นะ ที่จริงรูปวงกลมอันนี้มันไม่ใช่ของแท้ค่ะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เวลามันกดแล้วมันก็ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราจะโชว์ตอนที่เราปั้นมันเสร็จนะคะ ขอเงียบก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เสร็จแล้ว โอเคนะคะอ้าวอุ้ยสมกลัว นี่นะคะ นี่นะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากลับหลังเลยโอเคที่ทุกวัน ทุกคนเดี๋ยวเราขอรอก่อนนะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าทุกทีมันก็ได้แหละ แต่เพื่อนเราลองทำมันไม่ค่อยได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะ โอเค 3 2 1 กลัวมากเลยอยากดู อันนี้เราก็เคยทำนะ แต่ว่าเราก็จะขอเงียบก่อนนะ เพราะว่าเวลาทำมาก็จะกลัว ค่อยๆมา กลัว โอ้ว้าว หน้าตาดีมากเลยอะ Oh my god Oh my god ทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยนะคะ ชึบ อู้ ชึบ อู้ ชึบ อับ อู้ ชึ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 บ อู้ โอ้ว้าว ดีมากเลยอะ แต่มันก็ไม่ค่อยฟินนะ มันไม่มีเสียงหรอก ชอบมากเลยอะ โอเคนะคะ เราก็กดจนทุกอันมันแบนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกริ่งให้คลิปนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ติดตามเยอะขึ้นนะ บ๊ายบาย อุ๊บสโลหาว โอเค เราไม่ได้ง่วงนอน โอเค บ๊ายบาย เจอกัน